โอเคครับทุกท่านครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะมาสาธิตนะครับวิธีการยิงนะครับตัว Signal นะครับจาก Tradingview นะครับที่อยู่ทางฝั่งขวามือตรงนี้นะครับเข้ามาในตัว V-Machine ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับโดยการส่งสัญญาณเข้ามานะครับนะ long และ short นะครับเมื่อมีสัญญาณ confirm ในฝั่งของ Tradingview เนาะคราวนี้ทุกคนน่าจะเคยใช้ Tradingview กันอยู่แล้วนะครับทุกคนพอจะรู้แล้วว่า Tradingview เนี่ยมี indicator ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งพวก alert message นะครับต่างๆนะครับเมื่อสัญญาณ confirm long นะครับเส้นนี้ตัดเส้นนั้น ส่ง long เส้นนั้นตัดเส้นนี้ส่ง short อะไรเงี้ยครับนะเราก็สามารถที่จะให้ตอนที่มัน confirm ครับก็ยิงเข้ามาได้คราวนี้จะลองสาธิตดูนะครับนะจริงๆมี strategy หลายๆ อันนะครับที่เหมาะสมนะครับในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก scalping ต่างๆ ก็คือเมื่อมีการส่งคำสั่ง entry ไปแล้วนะครับนะก็ส่ง stop loss แล้วก็ส่งตัว take profit เข้าไปพร้อมๆกันเลยพูดง่ายยิงพร้อมกันทั้งฝั่ง entry นะครับแล้วก็ stop loss และ take profit เนาะ กลยุทธ์นี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีนะครับ indicator ที่มี เปอร์เซ็นต์ win สูงๆนะครับนะเมื่อเข้าสัญญาณปุ๊บนะครับนะก็ไปรอ take profit นะครับขณะเดียวกันก็ ตั้ง stop loss เผื่อไว้ด้วยเลยนะครับเผื่อจังหวะผิดทางสมมตินะครับนะอันแต่ว่าในเคสนี้อาจารย์ขออนุญาตเป็นแบบใช้เส้นก่อนนะครับนะเพื่อให้เห็นภาพง่ายไม่งั้นเดี๋ยวกว่า indicator มันจะมาตัดกันเนี่ยครับนะคงใช้เวลานานสมมติว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ indicator confirm ว่า confirm ตัดขึ้นตัดลงนะสมมติผมตรงนี้นะครับไปตั้งไว้นะครับอ่ะปึ้มนะครับพอไอ้ตัวนี้เป็นสีเทาจบแล้วนะครับ strategy scalping นะครับนะยิงเข้ามา entry point นะครับนะพร้อมกับตั้ง stop loss นะครับแล้วก็ take profit ทันทีนะครับนะอันนี้ก็ใครที่มีกลยุทธ์ประเภทนี้ ใครที่มี indicator นะครับคมๆนะครับนะยิงปุ๊บมีโอกาสจะไป take profit ได้เลยง่ายๆนะครับนะหวัง สามจุดห้า จุดพอนะครับไม่ต้องหวังไกลมาก scalping นะครับแล้วก็เล่นได้หมดทุกๆ time frame นะครับนะก็ยิงได้เลยนะครับหรือใครที่ชอบสไตล์ run trend นะครับอ่าเช่น ประเภทแบบ break even นะครับนะพอยิงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตั้ง stop loss เอาไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็พอราคาขยับถึงจุด break even นะครับ ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เช่น สมมติคุณเข้าตำแหน่งนี้ใช่ไหมอ่าแล้วคุณตั้งเป้าหมายว่าถ้ามันวิ่งกำไรไป ห้า จุดเนี่ยให้ขยับ stop loss ไปไว้ที่ต้นทุนนะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นจะวิ่งไปไหนก็แล้วแต่เลยนะ แต่จริงๆคุณไม่ควรจะขยับมาไว้ที่ต้นทุนพอดีนะครับ อาจจะเป็นต้นทุนบวกสัก หนึ่ง จุด บวกสัก สอง จุดนะครับ มันมีค่าคอมอยู่ด้วยนะอ่ะหลังจากนั้นจะวิ่งไปไหนไปไกลก็แล้วแต่เลย อันนี้ก็เป็นสไตล์ของการ run trend อ่ะลองดูซิ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์สองนะครับนะที่ชื่อว่า break even point นะครับนะสมมติผมลากขึ้นมาอ่าอันนี้เป็นแค่สมมติเฉยๆนะครับแต่จริงๆเราไม่ได้ไปลากเส้นอย่างนี้นะ จริงๆเรารอให้ indicator มันตัดเห็นไหมตัดปุ๊บเป็นสีเทา เดี๋ยวนี้ก็จะวิ่งยิงเข้ามา ปึ้งมาเรียบร้อยนะฮะอ่า ก็ strategy สองนะครับ break even นะครับเนี่ยประมาณนี้ก็มี stop loss มาก่อนนะครับ ยิงปุ๊บปั้งเห็นไหมครับ มี stop loss แต่ว่า take profit ไม่มีนะรอให้ราคาวิ่งไปถึงเอียตำแหน่งที่ต้องการนะครับอ่า สมมติ ห้า จุดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขยับ stop loss มาให้นะครับ อันนี้สมมุตินะอ่าอาจจะเป็น สิบ จุดก็ได้ แล้วแต่คนคาดหวังไม่เท่ากัน กลยุทธ์สามนะครับนะตรงนี้นะครับเป็น trailing trailing หมายความว่าพอราคาวิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้ขยับจุด stop loss นะครับไล่ตามขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการล็อก profit นะครับอ่ะนี่ก็คือ trailing นะขยับขึ้นไปครับสมมุตินะครับ ระบบเรา indicator เรานะครับสั่งซื้อมานะครับนะ อ่ะสีเทาละเดี๋ยวนี้ก็ยิงฝั่งนี้ละตึ้งนะครับประมาณละนะก็เป็น strategy สามนะครับ เอส สาม trailing ตรงนี้เห็นไหมอ่ะก็สามารถจะทำมานี้ได้ก็พอราคาขยับวิ่งขึ้นไป นะครับระดับหนึ่งเดี๋ยวก็จุด stop loss ก็จะวิ่งตามไปด้วยนะครับประมาณนี้เพื่อล็อก profit นะครับใครสนใจอยากจะเรียนตัวนี้นะครับแบบเต็มนะครับอ่าส่งเข้ามานะครับทันทีเลยนะครับนะก็เดี๋ยวมาเรียนกันนะครับสามารถที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็เข้ามาใน Academy นะครับนะตรงนี้นะอ่าของ ดาโอนะครับนะก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนเนื้อหานี้ได้ฟรีทุกๆคนนะครับนะโอเควันนี้เป็นการสาธิตตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวในคอร์สเรียนจะสอนวิธีการวาง strategy นะครับแล้วก็มี indicator มาฝากด้วยนะครับว่าชอบตัวไหนอะไรไงแล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆรับรองว่าสนุกแน่นอนครับตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account dot trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ